คุณปากกายออกครับ
มาแล้วไอ้มังไอ้มัง เดี๋ยวทุกคนคันเดิมอีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยกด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  ไปเข้าให้ ไปเข้าให้ไปเข้าให้ไปเข้าให้ ไปเข้าให้อีกทีนึง อุ้ย ตัวใหญ่ อุ้ย อุ้ยอะไรวะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย อุ้ย โอ้ไอ้กำลังเมื่อกี้ปลาอะไรไม่รู้ มันดำๆนะเมื่อกี้เห็นว่าทุกคนมันคล้ายๆเหมือนปลากาดำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ได้อยู่ประมาณ โลกว่า พอได้กิน
อ่ะนะครับทุกคนครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็ เดินทางกลับ มาซ้ำนะครับหมายเดิมนะครับทุกคนจากคลิปที่แล้วนะมาถึงฝนตกเลยทุกคนดู โอ้ยังไม่ได้ทำอะไรนะ <laughs> เบ็ดยังไม่ประกอบเลย อยู่บ้านนี่แดดออกนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงก็มาลุยกันเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผม ผมเจอผมณัฐโทนพังหัวอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมเดินทางกลับมาตก ปลาที่หมายเดิมนะคือการกลับมาซ้ำนะครับจากคลิปที่แล้วนะที่มาลอง test ดูนะครับเดี๋ยวลองมาซ้ำดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะคลิปที่แล้วมาแบบดิบๆนะแต่คลิปนี้ถือโอกาสกลับมาซ้ำ ทุกคนสายเอ็นหย่อนนะครับคันแรกนะครับผม นะดูดู เอ็นหย่อนนะ ผมว่าน่าจะมีตัวติดแล้วนะปลามันกินไม่ค่อยแรงนะครับ เดี๋ยวไปลองเอาขึ้นมาดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าปลาอะไรนะทุกคน โอเคครับผม คันแรกนะเห็นไหมเอ็นมันหย่อนลงแบบ ลงมากเลย โอเคครับ อ่ะทุกคนครับ แต้มแรกนะครับผมเป็นปลากระแห่นะครับนี่ครับ ใส่กำลังทอดเลยนะครับนี่ครับลาบก็อร่อยนะครับ ทอดกรอบๆนะครับโอ้ยเจ๋วเลยครับผม นี่นะครับ โอเคนะทุกคนครับก็ ตอนนี้เริ่มกินนะครับปลาประมาณเที่ยงครับ ปลาเริ่มกินนะเห็นไหมมีตัวเด้งเห็นไหม นี่นะครับ เนี่ยเนี่ย ก็คือเมื่อกี้กินสามสี่ทีเลยนะเข้าติดๆเลยนะตอนนี้คือปัญหาผมตอนนี้นะครับทุกคนก็คือ เม็ดโฟมมันใหญ่เกินนะ ปลามันกินเข้าไม่ได้นะครับเนี่ย ทุกคนดูปลาสร้อยตรงนี้นะคือปลาสร้อยไซส์นี้ถือว่าใหญ่นะทุกคนเนี่ย อันนี้เป็นปลาสร้อยนะคิดดู นะครับอันนี้ขยงนะขยงนี่ก็ไข่เต็มท้องนะครับท้องตรงนี้เกี่ยวมานะครับ ไม่ได้กินนะ มันเกี่ยวมานะครับคือปลามันเข้าเหยื่อนะครับทุกคนแต่ว่าด้วยที่ว่าเม็ดโฟมมันใหญ่เกินนะครับปลามันดูดเข้าไปไม่ได้นะครับดู นะก็ โอ้ยดูดู ดูดิ ดูกินสองสามคันติดเลยดูดู ไม่หย่อนแล้วโอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาก่อนนะเนี่ยทุกคนครับคือสองคันนี้นะกินเมื่อกี้นะครับไม่ได้นะครับก็คือ ปลามันน่าจะเกี่ยวเฉยๆนะไม่น่าจะเข้าปากนะครับเลยไม่ได้ตัวนะครับ นะ โอเคทุกคนครับผมก็ได้ทำการไปซื้อเม็ดโฟมมาแล้วนะก็ทิ้งเบ็ดไว้นี่เลยนะครับขับรถไปร้านเบ็ดมาขี่รถไปร้านเบ็ดมานะไปซื้อเม็ดโฟมมาจากที่เราเกี่ยวแบบนี้นะทุกคนดูเม็ดโฟมนะเม็ดมันใหญ่นะเดี๋ยวว่า ถุงเม็ดโฟมเนี่ย ถุงนี้นะครับที่ผมเอามาถุงใหญ่นะครับนะนี่จากที่เราเกี่ยวแบบนี้นะคือเม็ดโฟมใหญ่เกินไปเงี้ยปลามันก็ไม่ไม่ดูดเข้าไปนะเม็ดโฟมนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นไซส์ขนาดนี้นะครับไซส์ประมาณกลางๆครับเนี่ย ยังมีเล็กกว่านี้อีกนะอันนี้เราเอาประมาณนี้มานะครับนี่ ครับ เราก็จะเปลี่ยนนะครับจากเม็ดใหญ่แบบนี้นะ <laughs> เอาออกเลย ออกเลยแล้วเราก็จะมาใช้เม็ดประมาณนี้ เพื่อให้ตะขอเบ็ดมันวางอยู่กับพื้นนะไม่ให้คือไม่ให้เม็ดโฟมมัน พาตะขอเบ็ดลอยอ่ะทุกคนให้มันวางอยู่กับพื้นนะครับปลาเขามาเขาก็จะมาดูดดูดเข้าไปเองนะครับนะ โอเคประมาณนี้นะเราก็เกี่ยวเข้าไปเลย ประมาณนี้นะครับ ลดลงมาครับจากเม็ดใหญ่นะครับไม่เหลือเม็ดเล็ก ลืมเอามานะเม็ดเล็กโอ้โหที่บ้านก็มีอยู่นะครับ มานี้นะครับทุกคนเนี่ย นี่นะครับ ก็เป็นตะกร้อวิ่งนะครับ โอเคแต่ปลาสร้อยนี่ตัวใหญ่นะปลาสร้อยเขากินได้สองตัวนะปลาสร้อยตอนนี้ โอเคไซส์แบบดีเลยปลาสร้อยอ่ะโอเคเดี๋ยว ปันเหยื่อตกเลย คนดูไอ้สร้อยครับผมโอ้ย ไซส์นี้ถือว่าใหญ่นะครับปลาสร้อยนะครับ หาตกยากนะครับไซส์นี้ครับผมโอ้โหดู ไอ้สร้อยครับผม เนี่ย โอเคจัดไป โอ้ไซส์ดีเลย มาแล้วไอ้มังไอ้มัง ใช้ดีเลยครับ ว้าว ใช้ได้ วันยังที่ไปท่องเที่ยว โอ้ ดูทุกคนอีกสร้อยครับผม โอ้มีแต่ตัวบิ๊กๆเลยอะ ถือว่าใหญ่นะครับไซส์นี้ปลาสร้อยนะไซส์นี้หาตกยากนะครับนะถือว่าใหญ่นะ สำหรับปลาสร้อยนะครับ โอ้ ใช้ได้เนี่ย อ่ะทุกคนครับตอนนี้นะครับผมปัญหาเกิดเกิดปัญหานะครับเนื่องจากว่ามีปลาที่มันล่าเนื้อนะครับเข้ามากวนหน้าเบ็ดผมตอนนี้นะครับทุกคน ผมดูแล้วแหละมันเป็นปลากายนะครับไซส์ก็ค่อนข้างดีนะแต่ว่าปลากาย ตกหน้าดินช่วงนี้มันจะ อ่ากินค่อนข้างยากนะครับจะกินเหยื่อค่อนข้างยากต้องหมดฝนก่อนนะครับที่ผมเคยตกมานะมันถึงจะ กินดีนะครับนะแต่ผมก็จะลองตกดูแล้วกันของในน้ำนะทุกคนมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับผมคิดว่ามันห้าสิบห้าสิบนะครับอาจจะกินก็ได้มันเราลองมันก็ไม่ แค่เราลองตกทิ้งไว้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เอาอีกแล้วนะครับคันเดิมนะครับเครื่องตีลงไปนะครับ ปึ๊ก น่าจะเหยียงแน่เลยแบบนี้ เฮ้ยไอ้สร้อยหรือเปล่าวะ เฮ้ยไอ้สร้อยไอ้สร้อย โอ้ย ใส่ดีใส่ดี ใส่นี้พี่ชอบ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเกือบแดกเกือบหมดแดก เดี๋ยวทุกคนคันเดิมอีกแล้ว อุ้ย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 กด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 ใส่กดกด ปึ๊กเขาให้ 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 ปึ๊กเขาให้อีกทีนึง <laughs> อะไรวะ อุ้ย สร้อยใหญ่ อุ้ยดู เดี๋ยว เดี๋ยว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  ใช้ได้เลยครับดูไอ้สร้อย เข้าจมูก กดกดกดสิกดสิตึ๊ก ตึ๊ก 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 อุ้ย อะไรวะ ทุกคนเห็นไหมอ่ะ อุ้ย อุ้ยโอ้ไอ้นี่กำลังเมื่อกี้ปลาอะไรไม่รู้ มันดำๆนะเมื่อกี้เห็นว่าทุกคน มันคล้ายๆเหมือน ปลากาดำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เห็นดำๆเลยอะ แต่ไอ้มังตัวนี้ไซส์ดีครับทุกคนดู ใช้ได้เลยครับ โอ้โหดู เข้าเต็มๆเลยครับนี่ เข้าเต็มๆเลยครับ เอ้ย เอ้ย เอ้าเปไว้สันวะ กำมังเนี่ยเลย โอ้ยสร้อย ไว้สร้อย โอ้ดูเต็มไม้เต็มมือครับ โอ้โหดูกำเต็มมือ โอ้ เฮ้ย ปลามันติดอะไรมาวะอุ้ย ปลาทูครับผม ปลามันติดตะข่ายมานะทุกคนปลาเคยติดตะข่ายนะเนี่ย โอ้ยมันยังมีอุตส่าห์มากินเบ็ดกูเฮ้ย เนี่ย เนี่ยดู ปลามัน โอ้มันเอาตะข่ายมาเกี่ยว <laughs> เกี่ยวโดนกับกิ๊บ นี่ครับ ดูมันติดติดตะข่ายนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะปล่อยมันดีกว่าเว้ย แม่ง มึงรอดตายมาแล้วมึงก็ยังจะมาติดอีกเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวดีนะไซส์ดีนะตัวนี้ โอ้ย กูยังอุตส่าห์รอดมาเว้ย โอ้โหแล้วมันบาดเข้านี่เลยดูดิ โอเคผมว่าผมจะปล่อยมันดีกว่า ตัวดีนะนี่ ไป โชคดีเว้ย อุตส่าห์รอดตายมาแล้วไป ไป ไม่อยากแดกมึง ทุกคนปลากายออกครับ ปลากายออกปลากายออก ปลากายทุกคน ปลากายครับกลายเป็นปลาฉลาดครับผม โอ้ย กินเข้าไปได้ไงวะลูกปลาขาวมนเนี่ย นึกว่าแต่ปลากายปลากายจะกินยากมากนะครับช่วงนี้นะครับผมแต่ก็นึกว่าแต่มันจะกินโอ้โห เป็นปลาฉลาดครับผม ก็น้องๆปลากายครับ ปลากายครับกลายเป็นปลาฉลาด โอ้ ครับผมทุกคนครับคลิปนี้นะผมก็ถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วนะครับผมก็เต็มที่แล้วครับกับการมาซ้ำหมายเดิมนะครับทุกคนจากคลิปที่แล้วที่ผมมาตกนะครับหมายดิบๆมาลองเหยื่อนะครับแล้วก็วันนี้ก็เอาเหยื่อเก่านะครับมาลองตกดูนะครับทุกคนเหยื่อก็ผ่านมาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะถึงแช่ตู้เย็นไว้มันก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวอยู่ดีนะครับแต่ก็มีตัวเข้ามากินนะครับทุกคนปลาก็จะเป็นพวกปลาสร้อยนะครับแล้วก็ปลากระมังนะครับทุกคนแต่ปลากระมังก็ไซส์ถือว่าโอเคนะสำหรับปลากระมังนะครับทุกคนนะถือว่าไซส์โอเคปลาสร้อยนี่ก็ถือว่าไซส์โอเคเลยนะถือว่าไซส์ใหญ่นะสำหรับปลาสร้อยนะครับมันโตได้ประมาณนี้แหละปลาสร้อยนะครับทุกคนก็มีปลาฉลาด มากินตัวหนึ่งนะครับก็คือตกปลากายนะครับแต่ช่วงนี้ปลากายจะกินยากนะทุกคนกินยากมากนะครับช่วงนี้นะครับต้องรอหมดฝนนะครับค่อยลุยปลากายกันอีกทีหนึ่งครับ ก็ เป็นปลาฉลาดนะครับกิน <laughs> เอาปลาขาวมุนนะครับนะเขาเรียกปลาขาวมุนนะแถวบ้านผมนะเขาเกี่ยวตกนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้ก็ คงต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผมว่าผมจะไปตกปลาที่ไหนจะนำเหยื่ออะไรมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับผมคลิปนี้ต้องจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเข้ามารับชมแล้วสวัสดีครับ อ่ ต้องเอาไปนะครับทุกคนเพราะว่ามันกลืนครับ กลืนลงไปในท้องเลยตะขอเบ็ด ได้อยู่ประมาณ โลกว่าๆพอได้กิน อ่ะทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็ลองกลับมาซ้ำที่หมายตรงนี้ดูนะครับทุกคนก็ วันนี้ไม่ค่อยเข้านะครับผมมาตอนประมาณ บ่ายบ่ายโมงแล้วนะครับมาถึงนี่นะครับก็เตรียมอุปกรณ์อะไรก็ลงเบ็ดประมาณบ่ายโมงแหละนะครับ ก็ผลงานนะครับผม เหยื่อก็เหยื่อตัวเดิมเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เป็นตะเพียนนะครับเข้าทุกคนตะเพียนแล้วก็ กระมังนะครับมีปลาสร้อยปลาปลายแล้วก็เป็นขยงนะครับทุกคนนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผลงานครับผมก็พอได้กินอยู่นะครับก็ถือว่ามีตัวให้เล่นอยู่ครับหมายนี้นะครับ เป็นหมายเก่านะครับที่ผมมาตกไปล่าสุดเลยนะครับทุกคนนี่ครับ ก็มีตีปลากายคันหนึ่งปลากายก็ไม่เข้านะครับช่วงนี้มันไม่กินหรอกครับปลากายกินยากนะครับกินก็อาจจะกินยากนะครับ โอเคนี่ก็ ว่าจะเก็บของกลับแล้วทุกคนผลงานก็ได้ประมาณนี้ครับถือว่ายังกินอยู่นะครับหมายนี้ก็สำหรับใครที่ไปหาหมายลงไม่ได้ครับก็ลองมาตกหมายนี้ดูนะครับทุกคนก็พอได้เล่นพอได้เล่นอยู่ครับผมพอได้ดึงอยู่นะครับนี่ครับตะเพียนนะไซส์ดีอยู่ไซส์สวยเลย โอเคครับผมสวัสดีครับ